หากคุณเคยประสบปัญหานี้ในการซักผ้าของคุณ เมื่อคุณซักเสร็จแล้ว คุณอยากจะนำมาตากแต่ที่บ้านของคุณนั้นฝนตกขึ้นมา ปัญหานี้จะหมดไปถ้าคุณมีเครื่องอบผ้า ชีวิตคุณจะดีขึ้นทันที
เมื่อเราปิดฝาถังนะครับ ให้เรามาที่ปุ่มนะครับด้านบนนะครับ วิธีการใช้งานง่าย ๆเลยครับ ทุกคนครับ เรากด power ครับด้านซ้ายก่อนนะครับ เมื่อกด power แล้วเราจะมีให้เราเลือกอีกหลายอันเลยนะครับ ก็คือปุ่มที่ 2 ถัดมานะครับ จากด้านซ้ายไปหาขวานะครับ ก็จะเป็นโปรแกรม Easy Iron นะครับสำหรับเราถ้าเราต้องการการรีดที่ง่ายขึ้นนะครับเขาจะมีลมเขาเรียกว่าการอบเสร็จแล้วนะครับช่วงประมาณ 15 นาทีเขาจะมี Easy Iron นะครับก็คือเป็นโปรแกรมที่ทำให้การรีดง่ายขึ้น แต่เวลาก็จะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าเราไม่ใช้แล้วก็ปิดไปได้ ถัดมาให้เราเลือกเป็นโปรแกรมครับ เป็นโปรแกรมเราจะมีให้เลือกอยู่ประมาณ 4 โปรแกรมนะครับ ก็คือรุ่นนี้ 8 กิโลก็จะเป็น Auto Sensor Drying นะครับ ก็คือตัวนี้จะกำหนดเวลาอบแห้งอัตโนมัติให้โดยอัตโนมัติเลยนะครับ รุ่น 8 กิโลจะเป็นอุณหภูมิที่เราสามารถเลือกเวลาได้นะครับ ก็คือ 220 นาที ก็คือเป็นเวลาที่สูงสุดของเขานะครับ ถัดลงมา 120 แล้วก็ 60 ส่วนรุ่นที่เป็นรุ่น 7 กิโลก็จะเหลือแค่ 180 นะครับ ถัดลงมาก็จะเป็น 120 แล้วก็ 60 จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ เราสามารถกดเลือกแต่ละปุ่มเพื่อเลือกเขาได้ แต่ถ้าไม่คิดอะไรมากก็ใช้ auto ก็ได้ครับ เขาจะมีเซ็นเซอร์ในเรื่องของการอบแห้งให้อัตโนมัตินะครับ เราแค่ตั้งเวลาเขาไว้นั่นเอง ถัดมาเราจะเลือกอะไรครับ อุณหภูมิ เราสามารถเลือกได้ 3 ระดับครับ มี High Medium มี Air Dry 3อันง่ายๆครับ เราจะเลือกอันไหนนะครับ High นี่คือสำหรับพวกที่ต้องการอะไรครับ ต้องการเหมือนกับฆ่าพวกเชื้อแบคทีเรียเชื้อต่างๆนะครับ หรือเป็นพวกแบบ hygiene ก็จะเป็นความร้อนสูงสุดจะดีขึ้นนะครับ อุณหภูมิอยู่ประมาณไม่เกิน 60 นะครับ ความร้อนปานกลางเหมาะสำหรับผ้าทั่วไปที่เราอบผ้าทั่วไปนะครับ อย่างเช่นใช้ในชีวิตประจำวันตามเสื้อต่างๆนะครับ ก็จะเป็นอุณหภูมิ medium ส่วน Air Dry แนะนำนะครับสำหรับคนที่ต้องการถนอมผ้า เราต้องการใช้แค่ลมธรรมดา โดยที่ไม่มีความร้อนสูงจนเกินไป ก็ใช้ Air Dry จะเหมาะสมมากกว่านะครับ แต่ก็จะแห้งช้านิดนึงนะครับ แนะนำอยู่ medium ก่อนก็ได้ครับ แล้วเราค่อยมากดเริ่มสตาร์ทครับ ถ้าเราพร้อมแล้วทั้งหมดทั้งโปรแกรมทั้งนาทีเรียบร้อยแล้วเราก็มากดสตาร์ทครับ เมื่อเรากดสตาร์ทเสร็จแล้วนะครับ ให้เราลงไปดูที่ตัวเครื่องด้านล่างครับนะเราก็จะเห็นว่าผ้าเริ่มอบแล้วนะตอนนี้ตัวเครื่องเราก็จะเกิดเป็นความร้อนขึ้นมานะครับ ในการอบผ้าให้เรียบร้อยนะครับ